Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร
Siriraj เกริกไกร
ศิริใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลง Siriraj อันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ Siriraj ทุกคนในปีนี้ พวกเราชาว Siriraj ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือ Siriraj เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ Siriraj ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่ 4 ของหอสมุด Siriraj ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุด Siriraj ได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่า Siriraj เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า 120 ท่านของศิษย์เก่า Siriraj ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่า Siriraj ได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่า Siriraj รุ่นน้องๆ เนื่องจาก ศิษย์เก่า Siriraj ตั้งแต่รุ่น 40 กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า 90 ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆ Siriraj ทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา
ครับผมนายแพทย์สุขุม กาญจนพิมายผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอก ปัจจุบันนี้นี่ก็รับราชการอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับผมเป็นศิษย์เก่า Siriraj รุ่น 90 ก็จบมาตั้งแต่ปี 2528 ปัจจุบันนี้ก็ครบ 25 ปี ความผูกพันของ Siriraj นี่ก็รู้สึกว่ามีความผูกพันตั้งแต่เด็กเลยนะครับเราก็เป็นคนไข้แล้วก็เคยมารับบริการที่ Siriraj ก็ได้รับการดูแลรักษาพยาบาลมา เมื่อได้รับการศึกษาที่คณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาลก็ได้รับการดูแลโดยสิ่งที่ผูกพันสำคัญก็คือความรักความสามัคคีการเอาใจใส่เหมือนพี่น้องลูกหลานคนในครอบครัวเดียวกันระหว่างครูอาจารย์และลูกศิษย์ แม้แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีความผูกพันห่วงใยกันก็เป็นความอบอุ่นที่เราไม่สามารถหาจากที่การศึกษาที่ไหนได้เช่นที่การศึกษาที่ผมได้รับจากต่างประเทศหรือว่าได้รับการศึกษาจากสถาบันอื่นๆสิ่งสำคัญที่เราอยากจะผูกพันก็คือว่า Siriraj นี่ก็ตั้งมา 120 ปีแล้ว ก็เป็นที่ดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนโดยทั่วไปก็ทำให้คนไทยทั้งหลายมีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็เป็นแม่แบบของโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียนแพทย์หลายแห่ง ทำให้การดูแลสุขภาพของประชาชนเนี่ยก็ได้ดีขึ้นตามลำดับสิ่งสำคัญที่ผมอยากพูดถึง Siriraj ก็คือความผูกพันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับเราก็ไม่ได้ศึกษาพร้อมกันสิ่งสำคัญที่อยากฝากให้ พี่น้อง Siriraj ก็คือว่าความรักความผูกพันแบบพี่น้อง ซึ่งเรามีความผูกพันกันมานานแม้แต่ทุกวันนี้นี่เรารับราชการหรือว่าทำงานต่างแห่งกัน แต่วิชาแพทย์ก็เป็นวิชาที่จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ความผูกพันที่พี่น้องมีต่อกันนี่แหละ เป็นสิ่งสำคัญทำให้คนไข้ได้รับการบริการที่ดี และที่สำคัญก็คือว่า เยื่อใยต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยก็ยังทำให้พวกเราเองเนี่ยก็ยังเป็นเลือดเนื้อ Siriraj อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับการดูแลผู้ป่วยอะไรเนี่ย การทำบุญอย่างหนึ่งก็คือว่าการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก อาชีพแพทย์ก็เป็นอาชีพที่สำคัญที่มีโอกาสทำบุญได้ทุกวัน เราดูแลผู้ป่วยเราก็มีความสุขเวลาเขาหาย หรือว่าเราช่วยเหลือครอบครัวเขาทำให้เขาเนี่ยกลับมาทำงานเป็นปกติได้อาชีพแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญแล้วก็ทำบุญได้ตลอดเวลานะครับ อย่างพวกเราเองเนี่ยดูแลผู้ป่วยช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์เนี่ยก็ถือว่าได้บุญอย่างหนึ่งจำเป็นต้องดูด้วยความเมตตากรุณานะครับ แล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรา ที่สำคัญก็คือว่าพวกเราที่เป็นอาชีพแพทย์เนี่ยก็อยากให้พวกเราเห็นแก่ประชาชน เห็นแก่คนไข้ แล้วก็การดูแลรักสามัคคีจะทำให้ อาชีพของเราเนี่ยเป็นที่ศรัทธาแล้วก็เป็นที่เคารพยกย่องตลอดไปนะครับ
ในวาระสำคัญ 120 ปี โรงเรียนแพทย์ศิริราชแห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาว Siriraj ขอเชิญชวน ศิษย์ศิริราชทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน Siriraj และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่น Siriraj สถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่าอดีตความหลังของเราเคยสำราญต่างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตามความหวังมา
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่า
ล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน